แทนเทนหลังจากไปบ้านกลับหัวมาเราก็มาที่ Swiss Sheep Farm ต่อเลยอ่ะเดี๋ยวเราให้อาหารแกะนะเมื่อกี้แกะมาขออาหารน้องอลินอ่ะมันหิวมากเลยอ่ะน้องอลินให้หน่อย อ่ะนี่มีอีกนะ ตื้อดื้อตัวไหนน่ารักตัวไหนน่ารักหนูชอบตัวไหนคะ ตัวที่หนูให้น่ารักตอนนี้ที่ Swiss Sheep อ่ะเขามีโปรโมชั่นเข้าฟรีด้วยอ่ะ บาดมือหนูเหรอ บาดมือเปล่า ไม่เป็นไรเนาะอ่ะเดี๋ยวเขาไปล้างมือนี่ไนตี้อ่ะ อ่ะเร็วให้กับเพื่อนคนละอันไนตี้ดิลูกอ่ะ
ดูนู่น
เอาอันนี้ก็ได้ลูก นี่มากับเพื่อนไนตี้ครับมาแล้ว
ตัวดื้อ
ตัวดื้อตัวนี้ออกมานอกคอกได้ไงเนี่ย ฮะออกมานอกคอกได้ไงเจ้าแกะน้อย นี่มามาให้มามาให้แบบท่ายากอะท่ายาก ตึง
เฮ้ยมาเอาไปหมดเลยอ่ะ
อ่ะน้องลินไม่เป็นไรให้เขาไปให้เขาไปลูกมันแข็งเดี๋ยวมันบาดมือ อุ้ย ให้เส้นแค่นั้นเองเหรอฉีกให้ด้วย อ่ะระวังลูกระวัง อ่ะไปให้กับเพื่อน อ๋อนี่มีให้อาหารปลาด้วย
ใช่ค่ะไปอยู่ตรงท่าเรือ
แต่ต้องซื้อแค่ตรงนี้ใช่ไหมคะไม่งั้นต้องเดินกลับมาอีกเดี๋ยวซื้อไปเลย
มันออกมาเอง
โอ้หลังจากที่เราให้อาหารแกะนะตอนนี้เราจะไปให้อาหารปลากับเป็ด คือแบบไม่ธรรมดามากเลยนะคะป้าอุ๋ยค่ะป้าอุ๋ยสายเปย์ค่ะนี่ค่ะเหมามาทั้งตะกร้าเลย ระวังชนน้องลูก นี่ป้าอุ๋ยสายเปย์ค่ะป้าอุ๋ยสายเปย์ เหมาเหมาตะกร้าเลยนะคะ ไปเราก็ไปให้อาหารกัน ระวังตกท่อ
เดี๋ยวตี้ยิ้มหวาน
น่ารัก
หนูเอาอาหารอันนี้ไปเพราะว่าจะป้อนจากมือเลย
อะไรนะ
ใช่เดี๋ยวเราไปเที่ยวโอ้โหวันนี้ตารางเที่ยวเราแน่นมากหลังจากเที่ยวที่นี่เราจะไปนาก้าการ์เด้นต่อ มาถ่ายรูปก่อนแต่เราต้องถ่ายรูปให้แม่ก่อนสามที่เลย
อันนี้คืออะไรอะแม่
เอามาดูสิครับ
ครับอันนี้
มาดูสิคะ คือเดินไกลมากอ่ะเดินไกลมากแต่ไม่ยอมมาถ่ายรูปกันเลยอ่ะ เชิญชมหุ่นยนต์ฟรี เชิญชมหุ่นยนต์ฟรี
อันนี้เขาเขียนว่าอะไร
อลินอ่านเร็วอ่านป้ายเร็ว
เอาของวางไว้ก่อนแล้ว
เชิญชมหุ่นยนต์ฟรีเอาไปดูกันนะว่ามีอะไรครั้งที่แล้วอลินมาไม่ได้เข้าอ่ะมานะปิ่นถือของให้ ครั้งที่แล้วไม่ได้เข้ามาเลยอ่ะ เออไปดูดิไปดูดิ เออน้องอลันหลับอ่ะไม่ได้มาถ่ายไปให้น้องอลันดูดิ เฮ้ยอลินรู้จักด้วยเหรอออปติมัสพาม ชอบป่ะ อุ้ยตัวนี้อลินรู้จักเหรอคะ มาม่ายังไม่รู้จักเลยอ่ะ
บาร์บี
อ๋อบ๊อบบี้มีตัวไหนอีกอะ ออปติมัสพาม แล้วมีอะไรอีก
อ๋อใช่
อ๋อใช่ใช่ใช่อันนี้เลย แล้วมีตัวอะไรอีก มีตัวอะไรอีก
ซิวแต่ง
อ๋อซิลแต่งเป็นตัวนี้ แล้วมีตัวอะไรอีกครับ อันนี้เรียกว่าอะไรอะอะไรอะเขาอ่านว่าเมกะ เมกะ ตัวเมกะ เมกะทอน เมกะทอน เว้ยอ้ายตกใจอะ นายที่บอกว่าระวัง หันไปทีแบบช็อกอะ ตัวเนี้ย โอ้ยโอ้ยนี่มันปีศาจมาจากนรกอะ อุ้ยขอบคุณนะที่บอกนะปิ่นให้ระวังนะปิ่นก็ถอยเพื่อจะถ่ายรูปตรงเนี้ยนะปิ่นแบบโหหันไปช็อกเลย ไปดีกว่า ไปดีกว่า นี่ เฮ้ยมีปีศาจด้วย ก็คือฝั่งเนี้ย ฝั่งเนี้ยคือเป็นปีศาจใช่ไหม ฝั่งเนี้ยเป็นปีศาจ แต่ถ้าฝั่งเนี้ยก็คือเป็นหุ่นยนต์ นักรบ
อันนี้ก็ดูเหมือนปีศาจวันนี้เล็บยาวมากเลยอ่ะ
โอ้ย ระวังมันทิ่มนะ อุ้ยห้องเนี้ยไม่เคยเข้ามาเลย เฮ้ยนี่ไงเอเรียน ถ่ายรูปกับเอเรียนกันดีกว่า โอ้โห คือว่าบรรยากาศดีมากอ่ะ คือวันนี้โชคดีคือก่อนมาเนี่ยฝนตกนะคะ มันก็เลยไม่มีแดด นี่เด็กๆไปถ่ายรูปกันน่ะ คือเหมาะกับการถ่ายรูปมาก ให้อาหารสัตว์ ฟินสุดๆเลยอ่ะ อากาศดีสุดๆแล้วแบบให้เข้าฟรีด้วย น่ารักอ่ะ โอ้น้องไนตี้ขนมปังแถวเบลเลอร์เลยอะครับ ระวังตกน้ำนะลูก ค่อยๆนะคะ น้องอลินเขาให้อาหารเม็ดเหรอลูก น้องไนตี้ให้ขนมปัง โอ้วิวสวยมากเลยอะ วันนี้เที่ยวคุ้มมากเลยนะ อุ้ยจิกขนมปังใหญ่เลยอะ พี่ๆใจดีเนาะ ให้ขนมปังเยอะมาก ฮะ ให้จิก ให้ ให้กับมือเลยเหรอลูก ไม่กลัวมันจิกเหรอลูก <laughs> พี่อลินก็ชิลเกินไปนะลูก ระวังไหลลงไป
ตัวนี้เดิน
ว้าย ตกใจ <laughs> ไม่ต้องแย่งกันนะ เยอะเลย
เป็ด
น้องเนตี้ชอบตัวไหนลูก ระวังไหลลงไปนะครับ
ที่เป็ดอยู่ตรงกลางเลย
สีอะไรลูก ชอบสีอะไรครับ สีดำเหรอครับ อ๋อเนี่ยเหรอที่พี่อรินบอกว่าให้อาหารปลาอยู่แล้วปลาก็โชคร้ายอ่ะโดนเป็ดกิน อุ้ย สู่สุคตินะ อาร์ ไอ พี นะเจ้าปลาน้อย เพิ่งกินอาหารเม็ดไปเมื่อกี้เองโดนเป็ดกินซะละ เป็ดก็ฉลาดนะ ทู อิน วัน เลยกินอาหารเม็ดด้วยกินปลาด้วย เนี่ยเจ้าปลากำลังกินขนมปังกินอาหารเม็ดอยู่ดีๆเป็ดก็มากิน ปลาไปซะ ชิวชิว
ไปที่เร็วๆลูกเทให้มันหน่อยเร็วมันจะได้
ชิวชิวมากเออให้อาหารมันหน่อยลูกมันจะได้ไม่ต้องกินปลาไง
เออไม่ได้มีชีวิตอยู่
รอดต่อไป
แน่เป็ด
โอ้โหพี่ไนตี้ใจดีอ่ะ <laughs> โอ้โหโอ้โหโอ้โห อ่ะพี่อลินให้เร็วๆค่ะ
เอาไปหมดเลย
เอาไปหมดเลยค่ะแต่ไม่ต้องเอาตัวลงไปนะคะ
เอาไปเลยค่ะ เอาไปเลยค่ะ ตามอย่างนี้เลยนะ
ได้ค่ะ
เนตี้หัวใจสีแดงอ่ะ
โอ้โหน่ารัก
เก่งมาก
หันหน้ามาหน่อยค่ะ
เนตี้หันหน้ามา
อ่านั่งข้างกันน่ารักน่ารัก
เออน่ารัก น่ารักอ่ะ
ไนตี้เป็นอะไร
เย้